เอาละครับ วันนี้ก็เลยจะอยู่วนๆเวียนๆอยู่กับ อี สองร้อย อยู่แหละครับ <laughs> พอดีทาง เอฟ ซี ทีมงาน โทรมาถามบ่อยเหลือเกินครับไอการปรับจูนเวลารถเราตอนอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ เราจะปรับตรงไหนช่างหารมากันนะ ปรับปั๊ม เค สาม วี เอาเรียกว่า เค สาม วี ไปเลยนะครับนะ อ่าของที่เราติดตั้งใหม่นี่แหละครับ ก็เลยจะมาแนะนำของไอตัว อี สองร้อย บี หน่อยนะครับ อ่า พอดี เอฟ ซี ก็อยากรู้ เพราะว่าไอ้เรื่องตัว พี แอล วี นี่นะครับ แล้วก็ปั๊มเล็กนี่ก็เสนอไปแล้ว คราวนี้ก็จะมา พามาดูตำแหน่ง ตำแหน่งเมนนะครับ เออ เมนนี่ต้องมาดูข้างล่างนี่นะครับ เออ ของแคทสองร้อยเรานี่จะเอาไว้ข้างล่างนะครับ <laughs> ถึงจะเป็นรถรุ่นเก่า เออถ้าตั้งต้องต้องมาตั้งข้างล่างนะครับอ้าวนะครับ ถ้าเราดูดีๆตรงนี้เลยครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ มองขึ้นไป ตรงที่ต่อกันตรงนี้ ถัดมาก็จะมีตัวนี้แหละครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเมนครับ อ่า เมนก็คลายน็อตตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็การสกรู อ่า หกเหลี่ยมเบอร์หกเนี่ยเข้าไปนะครับ ก็ตั้งตามเกรดเรานี่แหละครับ อ่า อัด ถ้าเกิดใครจะตั้งให้อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ใครสงสัย แล้วก็ ที่เราเห็นข้างๆนี้ก็เป็น relief valve นะครับ อ่า relief valve ตามภาษาแคทเนาะ เออบางยี่ห้อก็อาจจะ safety valve ว่ากันไปครับ ก็คือเป็นตัวคุมกระบอกนะครับ คุมกระบอก อ่า คุมใครคุมมันนะครับ อุปกรณ์ของใครของมัน เห็นไหมฮะ นี่ครับ ของแคทก็จะมีฝั่งนี้อยู่ตัวหนึ่ง ถัดมาก็จะเป็นเมนนี่แหละครับ แล้วก็มี relief valve สองตัว เป็นของมงกีอ่า กับกระบอกบูมนะครับ โอเคไหมครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวควบคุมนะฮะ ควบคุมน้ำมันไหลกลับถังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมน้ำมันไปหล่อเย็นที่ oil cooler นะครับ ตัวนอกสุดนี่ฮะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ main relief valve อ่าเป็น relief valve แต่ภาษา ก็มีจะแค่นี้นะครับส่วนข้างบนก็มี ของใครของมันสรุปว่าอยู่ข้างล่างนะครับ อ่าอยู่ข้างล่าง สำหรับการตั้งความแรงของเราก็ เอาแบบบ้านๆเลยแหละครับ ตรงกลางนี่ก็ ปลั๊กวัดแรงดันนะครับ อ่านอกใน ใส่สายเข้าไปได้ครับ ตัวนี้ก็ มีสองช่วงเพราะว่ามีตัวที่ติดมากับปั๊มใหม่ตัวหนึ่ง แล้วก็ต้องมาตัดตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ก็ตั้งตัวใดตัวหนึ่งสูงไว้ก็ได้ครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ <laughs> เอฟ ซี โทรถามมาบ่อยๆเอาแบบบ้านๆเราก็นี่แหละครับ เห็นไหมครับ น็อตตัวใหญ่นี่ฮะตัวล็อก คลายตัวล็อกออกแล้วก็ขันเบอร์ยี่สิบสี่ ตัวข้างนอกนี้ปรับเข้าไป นะครับมันปรับได้ไม่เยอะหรอกครับ ส่วนมากก็ หนึ่งในสี่รอบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ถ้าเป็นองศาก็สัก สิบห้าองศานะครับปรับหมุนเข้าทีละหน่อย ลูกในก็เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะอยู่ฝั่งโน้น นะครับอันนี้เป็นลูกนอก คลายออกแล้วก็ปรับเข้าไปครับ ตามแรงม้าของเครื่องยนต์เรา ว่า โหลดขนาดไหน ถ้าตอนแล้วข้างในนี่ก็จะไม่ค่อยจะมีผลเท่าไหร่แล้วครับไอตัวฐานโซเลนอยด์นี่ นะครับ จูนก็เลยจูนตรงนี้นะครับขันเข้าขันออกธรรมดา แต่ถ้ารถเก่าๆขนาดนี้แล้วก็โอ้โหไม่ค่อยจะมีผล กับไอตัวนี้เท่าไหร่นะครับอืม แล้วก็ ตัดปัญหาไปเลยเซตเอาตรงนี้แหละ ครับ ตรงนั้นก็คือถ้าขันเข้าก็เบานะครับเนาะอ่าใช่ เอาเป็นว่าเราเอาตรงนี้ไปเลย ลูกนอกลูกในเลือกเอา ขันเข้าแรง คลายออกก็เบา นะครับ ก็ถือว่า จะพาไปดูข้างบนนะครับ relief valve ข้างบน อึ๊บอืม นี่ครับ มันจะไม่อยู่ตรงนี้เหมือนรุ่นใหม่นะครับจะอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็เป็น relief valve คุม นี่นะครับคุมสายใครสายมัน ตัวนี้ก็สายยก อ่าอันนี้ก็บุ้งกีนะฮะ ง่ายๆครับของแคทก็บอกใครก็บอกมัน อันนี้ก็ของแขน นะครับ ซึ่งในการตั้งนี่นะครับตั้งนะ ปกติก็จะตั้งไอ้พวก relief valve ตัวนี้ให้มีแรงดันเนี่ยสูงกว่า main นะครับสูงกว่า main นะครับปกติจะให้ main ไอ้ตัวอยู่ข้างล่างนั่นแหละครับ เป็นตัว ปิดเปิด แรงดัน คุมแรงดันทั้งหมดจะอยู่ที่ main ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสริมก็จะตั้งไว้สูงกว่านะครับ บางคนก็จะงงว่าจะจะตั้งยังไงสูงกว่า ตอนตั้งครั้งแรกนะครับ อย่างเมนเราตัดที่ สี่พันสองร้อย พี เอส ไอ นี่แล้วก็ขันเข้าไปให้เยอะๆก่อนครับ เอาไว้สัก ห้า หกเอาสัก เจ็ดพัน นะครับอืม เสร็จพันปุ๊บ เราก็มาตั้งอุปกรณ์ทีละอัน อย่างของแขนนี่เราต้องการให้สูงกว่าเมน นะครับเมน สี่พันสองร้อย ตัวนี้ก็ตั้งไว้สัก ห้าพันห้าร้อย อย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าระดับมันจริงๆรถเราเก่าแล้วก็อาจจะคือให้สูงกว่าเมนไว้นะครับพูดง่ายๆอ่ะตีไปสมมุติตั้งไว้ที่ หกพัน เออก็ตั้งไว้อุปกรณ์นะครับของใครของมันไว้ที่ หกพัน เออคือให้สูงกว่า สี่พันสองร้อย ปอนด์เสร็จแล้วปุ๊บ พอเราตั้งเสร็จได้ทั้งหมดนี้นะครับ ตัวแขนก็สองอัน อันนี้ บุ้งกีก็สองยกก็สองอย่างนี้นะครับ เราก็ค่อยมาลดเมนลงครับ อ่าพอเราได้ตำแหน่งตรงนั้นไว้ที่ หกพัน พี เอส ไอ แล้วก็มาลด เมนข้างล่างลงให้ได้ สี่พันสองร้อย ปอนด์หรือ สามร้อยห้าสิบ กิโลก็ โอเคนะครับ แต่สำหรับของสวิงนี่ครับสวิงจะมาอยู่ที่มอเตอร์เลยนะครับ relief valve จะอยู่ที่มอเตอร์นะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้ไม่มี ครับไม่มี เอามาไว้ตรงนี้ ตัวเดินก็เหมือนกันครับ ตัวเดินนี่ก็ไม่มีนะครับ อ่านี่สายตัวเดินนะครับ จะเห็นว่าไม่ไม่มีวาล์วนะครับ นี่ครับสายตัวเดิน ไม่มีวาล์ว ก็จะผ่านมาซีลหัวใจ เสร็จแล้วก็มาตั้งที่นี่เลยแหละครับ แล้วก็มาตั้งที่มอเตอร์เดินเลย นะฮะ ก็จะมาตั้งกันตรงนี้ครับตัวเดินนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ <laughs> สำหรับ เอฟ ซี ที่ ทักมาถามนะครับเอาเป็นคลิปนี้ ตรงนี้ไปเลยครับ นี่ครับคลาย ออกหน่อยแล้วก็จูนเข้าไป เข้ามากก็ไม่ได้ครับไฮดรอลิกเราก็ร้อนให้ตามความเหมาะสมนะครับ ใช้วิจารณญาณเอา อ่ารถเราเก่าและเครื่องเราขนาดไหน ก็ อย่าตามใจคนขับมาก <laughs> ช่วยๆกันนะครับ เครื่องจักรเก่าๆเราก็ทนุถนอมเข้าไป ก็ถือว่า เอาเป็นว่าจุดนี้จุดเดียวแล้วกัน ครับคลายตัวนี้ออกแล้วก็ค่อยปรับองศาเข้าไป สำหรับตัวที่รับแรงมากที่สุดก็น่าจะเป็นตัวเดินนะครับปรับแล้วก็ดูที่ตัวเดินเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าถอยหลังนี่แหละครับ เอาที่เราฝั่งครับ ถ้าเดินแล้วเครื่องไม่โหลดนี่ถือว่าโอเคแล้วครับ เออเดินแล้วเครื่องไม่โหลด ไอตัวที่จะโหลดก่อนเพื่อนนะก็คือเดินแล้วก็แขนนะครับแขนเข้า อุปกรณ์อื่นเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่ครับเวลาเราปรับให้ดูที่ตัวเดินแล้วกัน นะครับถ้าเดินเลี้ยวดีแล้วก็ไม่โหลดนะโอเคแล้วครับ อืม เพราะว่าก็จะปรับง่ายด้วยครับ ถ้าเราปรับดูที่ตัวเดินเนี่ยเพราะว่าตัวเดินมันของด้านใครของใครของมันนะครับ เออถ้าเราปรับอุปกรณ์อื่น อย่างพวกแขนพวกยกนี่ใช้สองอุปกรณ์ อุปกรณ์หนึ่งใช้ สองลูกนะครับใช้ปั๊มสองลูกก็จะงงๆกันเอาเป็นว่า ปรับตรงนี้ของใครของมันแล้วก็ลองดูทีละข้างนะครับข้างซ้ายข้างขวา เอาแบบว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่โหลด เอาแค่โหลดแล้วก็ขันเข้านิดนึงหายโหลดก็โอเคนะครับ มันก็จะได้แค่นั้น อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตาม ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชม ที่เข้ามาชม ช่อง YouTube ของ พ่อใหญ่สังหารกองศรีช่องเล็กๆนะครับฝากติดตามด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ